สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท สรุปข่าวประจำสัปดาห์ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท และนางเรณุกาแจ่มแจ้งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชัยนาทครั้งที่ 44/2564 โดยมีนายรังสรรค์ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานการประชุม เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท มอบหมายให้นางณัฐนิชาพระพร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อจัดทำแผนการปฏิบัติด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พ.ศ. 2565 โดยมีนางปรียาพร โชคนำธรรมนุกิจ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยนาทเป็นประธานการประชุม ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 เวลา 14 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ได้จัดการประชุมข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และสรุปการจัดเตรียมงานเพื่อดำเนินกิจกรรม วันเจ้าหน้าที่ปลอดภัยในการทำงาน ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 ณ วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีชัยนาท ทั้งนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดในการตรวจสอบสถานที่หรือกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 แบบกลุ่มก้อน เช่น ในโรงงานและสถานพักของแรงงานต่างด้าวเป็นต้น ในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท มอบหมายให้นางเรณุกาแจ่มแจ้ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวณัฐฐาธรรมศักดิ์ชัย นักวิชาการแรงงาน เข้าประชุมคณะกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดชัยนาท ครั้งที่ 12/2564 และร่วมตรวจบูรณาการการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ปกครองจังหวัด อำเภอ ตม. กอรมน พมจ. ท้องถิ่นจังหวัด และส่งเสริมให้นายจ้าง จัดให้มีมาตรการการเฝ้าระวัง และการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่ของอำเภอเมือง โดยผลการตรวจไม่พบการใช้แรงงานเด็ก การใช้แรงงานบังคับ แรงงานต่างด้าว และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และในเวลา 13 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 10/2564 2564 ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม และในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ร่วมกับเครือข่ายเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ของสถานประกอบกิจการในจังหวัดชัยนาท และสำนักงานเทศบาลเมืองชัยนาท จัดงาน 12 พฤศจิกายน วันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานประจำปี 2564 ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยนาท ตำบลหางน้ำสาคร อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างความร่วมมือ และสานพลังเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงาน และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม กิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้ ได้แก่การอบรมให้ความรู้เรื่องการดับเพลิงชั้นต้น และการสาธิตการดับเพลิง ให้แก่นักศึกษาของวิทยาลัยเกษตร โดยมีนายธนาวุฒิทองขวัญ และทีมงานจากสำนักงานเทศบาลเมืองชัยนาทเป็นวิทยากร และการมอบทุนการศึกษาจำนวน 8,500 บาท รวมทั้งสิ่งของ ได้แก่น้ำดื่ม ขนม แอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย กระเป๋าผ้า จากเครือข่ายเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน และสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดชัยนาท สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 ในจังหวัดชัยนาท พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน 7 ราย ติดเชื้อภายในจังหวัดจำนวน 5 ราย และเป็นผู้เดินทางสัมผัสเสี่ยงสูงจำนวน 2 ราย